สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อในช่วงรอบแอบมาของเรานะครับแอบมาในชุดนี้พี่มีอยู่2ช่วงนะช่วงแรกก็จะเป็นพระเป็นองค์ที่พี่นัทได้มา1ห่อนะครับแล้วก็จะเล่นจบ1ห่อแล้วก็จะมีพระสมเด็จของเขานะครับซึ่งพระสมเด็จของเขาที่พี่นัทนะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วงท้ายของเราเป็นช่วงสมเด็จแบบโปรโมชั่นองค์ละ200 บาทนะครับนะมีกี่องค์ผมใส่ให้รัวเลยนะครับเป็นหมายเลขนะครับหมายเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5พี่นัทนะบอกผมตามหมายเลขพี่นัทสมเด็จองค์ละ200นะครับพี่จ๋าสมเด็จด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่องค์ละ200 บาทนะครับใส่กันแบบรวมๆไม่ต้องยั้งนะครับไม่ต้องยั้งนะครับมาเดี๋ยวลองดูดิพี่นะเราไปได้อะไรกันมาบ้างนะครับมาเริ่มต้นรายการแรก สิ่งที่เราไปได้มาในชุดนี้พี่พระหลากหลายมากนะผมต้องขออนุญาตย้ำใช้คำนี้เลยพระหลากหลายมากนะครับเฮ้ยมันหลากหลายจริงหรือเปล่าช็อตเด็ดนะครับแล้วมันเป็นแบบไหน แบบไหนครับที่หลากหลายนะครับมารายการแรกนะครับรายการแรกนี่ผมจัดเขาเรียกอะไรปทุมมาศนะครับอันนี้น่าจะเป็นหล่อของหลวงปู่บุญ นะครับอย่างนี้น่าจะเป็นหล่อของหลวงปู่บุญครับพี่นะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเวลาผมส่องเข้าไปพี่จะเห็นเลยนะครับมุมมองนะครับเนื้อหาร่องรอยการหล่อโบราณนะครับแล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับผมพยายามจะส่องจี้นะจี้ไปกับไฟนะให้พี่ได้เห็นในส่วนลึกๆในร่องรอยการหล่อโบราณอันนี้แกะกรอบขายไปแล้วนะครับเสด็จสะเดาอีกรอบไปแล้วกรอบที่ขายไปแล้ว300 บาทนะครับองค์พระผมก็เอานะครับองค์พระผมก็เอานะครับหลวงปู่ยิ้มนะที่ใส่กรอบมาพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นะหลวงปู่ยิ้มพี่ดูโซนเนื้อนะ เนี่ยพี่ดูโซนเนื้อเขานะครับแห้งจริงนะครับดูมวลสารด้านในนะพี่นะแล้วดูโซนเนื้อนะครับแห้งจริงๆทั้งแห้งทั้งเก่านะครับรับเป็นธรรมชาติโอ้ยผิวพรรณเขานะแม่เนี่ยนะเดิมๆเลยพี่เนี่ยไม่เนี่ยดูเลยส่องแบบเจาะๆโอ้โหเจาะยันลึกเจาะนี่ลึกเข้าไปในเนื้อพระ300 บาทเนี่ยพี่ปู่ยิ้มไม่จัดก็ไม่ได้พี่นะฮะนะส่องนี่ขนลุกส่องนี่ขนลุกนะฮะอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับปู่ดูวัดสแกครับพี่ ผิวนี่ดำเดิมๆเนี่ยพี่จ๋านี่ผิวนี่ดำเดิมๆเลยพี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับด้านหลังตอกชัดเจนนะตัวตอกตัวนะเห็นไหม น้ำด้านหลังก็ตอกชัดเจนครับพี่นะมาพร้อมแหวนนะครับเลี่ยมแขวนและเลี่ยมใช้นะครับเอาไป300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงปู่ดูวัดสแก300 บาทนะครับ300 บาทต่อเนื่องเลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญนี้เขาใช้ว่าเหรียญดั้งเดิมเหรียญธรรมชาติ ใช่ไหมพี่นะต้องใช้คำว่าเหรียญดั้งเดิมเหรียญธรรมชาตินะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะ โอ้ยเก่าจริงๆจะพี่จ๋านะครับได้มาเดิมเลยพี่นี่คาบตะกันเหรียญเลยนะครับคาบตะกันคาบความเก่านะเอาไปสัก300ได้ไหมนะครับ300 บาทนะครับจัดไปนะครับจัดไปนะครับรูปหล่อสมเด็จโตนะองค์นี้เป็นรูปหล่อนะพี่ดานะครับสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะพี่ดานะครับหลวงปู่นาควัดระฆังสร้างนะครับดูผิวดูพันดูธรรมชาตินะพี่ดานะครับเนื้อพระนี่แห้งมากนะครับพี่จ๋าเนื้อพระนี่แห้งมากถึงมากที่สุดเลยพี่นะครับโอ้โหแห้งจริงๆ เนี่ยไหมเนี่ยแห้งจริงๆเดิมๆและธรรมชาตินะครับจัดได้จัดไปแล้วกันพี่นะครับสำหรับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับพี่จ๋าสำหรับหลวงปู่นาควัดระฆังนะ300 บาท นะครับ300 บาทนะพี่นะครับนะองค์นี้เลยนะครับท่ากระดาน นะครับองค์นี้เป็นปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีท่ากระดานครับพี่นะครับเก่าจริงนะครับปู่ฤาษีท่ากระดานผมก็เคยเจอนะเนื้อออกโซนตะกั่วสนิมแดงพี่นะครับพี่จ๋านี่ตะกั่วสนิมแดงนะครับปู่ฤาษีโอ้โหไขเดิมๆนี่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรเลยไขเดิมไขธรรมชาติจริงๆพี่นะครับพี่จ๋าไขเดิมไขธรรมชาติจริงพี่นะมาเป็นเม็ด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 เลยนะ เห็นไหมมาเป็นเม็ดเลยพี่ โอ้ยธรรมชาติจริงๆนะ300 บาทนะครับ300 บาทพี่นะนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับโอ้โหพี่จ๋านะค่อยๆไล่ไปเรื่อยค่อยๆไล่ไปเรื่อยนะครับอันนี้จะเป็นพระพุทธรูปของพี่เชียงแสนนะขนาดห้อยคอพี่ดูความเก่าที่เขาเก็บนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะความเก่าที่เขาเก็บเนี่ยนะครับค่าฝุ่นละอองร่องรอยการหล่อในพี่นะเป็นพระพุทธรูปเชียงแสน ผิวพรรณไม่ต้องพูดถึงพี่นะผิวพรรณพระธรรมชาตินี่ไม่ต้องพูดถึง เก่าลึกปึ๊กปักนะครับร่องรอยการหล่อโบราณเขาเก่าจริงครับพี่ ใช่ไหมร่องรอยโบราณเขาเนี่ยโอ้โหพี่เฮ้ยนะหล่อโบราณเก่าจริงครับพี่เอาไป300บาทนะครับนี่คือเทวรูปเชียงแสนนะ300 บาทนะครับ300 บาทไปได้อันนี้มาพี่นะครับองค์นี้ขออนุญาตใช้ว่าเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนแต่เป็นร่องรอยการซ่อมเก่าต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ไว้ก่อนเลยว่าพี่เนี่ยมันมีร่องรอยเหมือนร่องรอยการซ่อมเก่าพี่นะไปได้บ้านนี้มานะพระกิ่งคลองตะเคียนเนี่ยพี่นะครับรอยจานแบบนี้จะไม่แท้ยังไงอ่ะก็เนี่ยรอยจานพี่ดูดิ รอยจานแบบคือแบบดูง่ายอ่ะคลองตะเคียนนะ นะลั่นๆเลยนะ เนี่ย นะครับมาลั่นๆเลยนะ พระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่นะกิ่งคลองตะเคียนเอา400 บาทนะครับสำหรับพระกิ่งคลองตะเคียนนะจัดเบาๆจัดเบาๆพี่เอา400 บาทนะครับจานดูง่ายนะเมื่อจานดูง่ายสบายตาพี่400 บาทนะครับ400 บาทพี่ดาองค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปของเรานะครับพี่จ๋าสำหรับองค์ต่อไปของเรานะนี่เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิตา นะครับพี่จ๋าองค์นี้อาจจะเป็นสายใต้นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับสำหรับองค์นี้นะอาจจะเป็นสายใต้ นี่ดูเนื้อดูผิว นะครับเห็นไหมดูเนื้อดูผิวดูธรรมชาตินะพี่ หรือมันจะเป็นยาคูคำดีนะปิตาสปลาวนะครับลองดูนะเผื่อท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพระปิตานะครับเผื่อท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพระปิตา300 บาทนะครับพระปิตานะ300 บาทนะครับ300 บาทโอ้โหนี่พี่นะครับองค์นี้เก่านะครับอันนี้จะเป็นวัดพับครับพี่นะครับเนื้อนี่เหี่ยวแห้งย่นเลยนะครับเนื้อเหี่ยวแห้งย่นเลยพี่นะครับวัดพับ พี่ดูผิวดูพิมพ์เนี่ย เหี่ยวแห้งย่น เก่าจริงนะครับเหี่ยวแห้งย่นนะครับไม่ใช่ย่นธรรมดานะเก่าจริงดูดิ เหี่ยวแห้งย่นธรรมชาติ เอา300แนววัดพระพิมพ์วันทานะ300 บาทนะครับวัดพระพิมพ์วันทาครับพี่จัดไปที่300ใช่ไหม300 บาทนะครับอันนี้จะเป็น จอบโอ้โหนี่เก่ามากนะครับเก่าเขาเรียกว่าเนื้อกลับแดงเลย นะไม่อยากจอบหลวงพ่อไปนะครับเนื้อกลับแดงเลยพี่นะครับกลับแดงออกมาเลยดูเนื้อเนี่ย น้ำฝุ่นยังเกาะเลยนะผมได้แบบเดิมๆมาเลยนะน้ำฝุ่นยังเกาะเลยพี่ น้ำเนื้อออกกลับแดงเลยนะ เนี่ยดูดิดูเนื้อดูผิวดิ เอ้าอันนี้เรื่องจริงเลยพี่น้ำเนื้อออกกลับแดงเลยนะ เนี่ยดูผิวดินะครับดูผิวดูพันดูธรรมชาติดิ เอาแบบราคาย่อมเยานะ นะครับพี่จ๋าเอาแบบราคาย่อมเยานะ300 บาทนะครับจอบใหญ่ในพี่จ๋าหลวงเข้าไปนะเอาไป300บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งวัดบวรนะพี่นะพระกิ่งเขาเรียกอะไรพิมพ์เดียวกับพวกปาวเรศนะเนื้อสวยครับพี่นะเอาที่ผมชื่นชอบเนื้อและผิวพรรณเขาเนี่ยรับเนื้อสวยมากครับพี่นะครับพระกิ่งเนี่ยพิมพ์หน้าตาแบบปาวเรศเลยพระกิ่งปาวเรศ นะครับพี่จ๋าพระกิ่งปาวเรศนะโอ้โหหน้าตาผิวพรรณธรรมชาติพระนะครับแล้วแบบนี้เราจะไม่จัดได้ไงล่ะพี่ใช่ไหม เอาไป300ไปนะครับพระกิ่งนะอยู่ในเลี่ยมนะเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้นะพระกิ่ง300 บาทนะครับพระกิ่ง300ครับพี่นะครับนะอันนี้จะเป็นเขาเรียกปางซ่อนหาอันนี้ขออนุญาตใช้คำว่านะครับเมฆสิทธิ์อันนี้เก่ามากพี่เพิ่งได้มานะครับอันนี้ต้องขอเลขมงคลครับพี่นะครับก่อนจบรายการ1ถุงเนี่ยนะครับอันนี้ขอเลขมงคลเมฆสิทธิ์จ๋าๆเลยเนี่ยเขียวปีปีเขียวเรียกทรัพย์เลยนะครับพี่อ๋เขาเรียกเขียวเรียกทรัพย์เลยพี่นะครับมีรอยจานเดิมนะครับนี่อันนี้ประกายเขียวนี่ดูเนี่ยวิบวับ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 เนี่ยครับแน่นอนจริงเนี่ยว่าวิบวับวิบวับเลยนะเอาสัก เอา555นะครับนะไม่ใช่ขำนะราคาครับพี่นะครับ555 บาทนะครับไม่ใช่ขำนะพี่นะอันนี้ราคานะจ๊ะนะครับราคานะจ๊ะนะครับแล้วเขียนราคาติดไว้ให้555นะครับนี่เป็นไงนะครับฟังราคาแล้วแหมมันน่าเร้าใจนะ ฟังราคาแล้วมันน่าเร้าใจนะครับมานะครับมาถึงช่วงนะอันนี้จะเป็นช่วงตลับนะตลับก็พี่เปิดเลยนะครับผมจัดให้องค์ละ200นะครับสำหรับสมเด็จนะเผื่อท่านใดจะอยากได้ไว้บูชาอาราธนาพุทธคุณนะครับผมจัดให้องค์ละ200 บาทผมไม่เรียงหรอกเดี๋ยวผมหยิบสุ่มมานะครับผมไม่เรียงอ่ะเดี๋ยวผมหยิบสุ่มมารายการแรกครับพี่นะครับองค์นี้เลยเริ่มจากองค์ท้ายก่อนเลยนะครับองค์นี้เป็นเจดีบางขุนพรหม นะครับพี่จ๋าดูคาบเนี่ยเจดีบางขุนพรหมปึ๊กเลยไหมดูเนื้อค่อยๆไล่ดูไม่ใช่พระแบบเฮ้ยสเปซสปาพระทั่วไปเปล่าเอ้ยลองดูเนื้อก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจพี่พระเขาเก็บเดิมจริง ลองดูเนื้อก่อนเนี่ยดูเนื้อเนี่ย แม่งโคตรปึ๊กเลยพี่นะครับนะอันนี้น่าจะเป็น เจดีบางขุนพรหมนะครับพี่จ๋าเจดีบางขุนพรหมครับพี่ แหมปึ๊กงี้ไม่จัดได้ไงดูเนื้อเนี่ย เอาเลขหนึ่งเลยนะเลขหนึ่งนะ200 บาทนะครับพี่จ๋าเลขหนึ่งนะครับเอา200 บาท นะครับเอา200พี่นะครับเบาๆนะครับเลขหนึ่งนะเนี่ยเขียนเลยเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย200นะครับนี่ตามหมายเลขเลยนะพี่จ๋าตามหมายเลขเลยหมายเลขต่อไปนะครับนี่ปลกโพดีกว่านะครับนะหยิบข้ามขั้นนะครับหยิบข้ามขั้นเลยเนี่ยนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่พิมพ์ปลกโพนะดูเนื้อเนี่ย โอ้มีดูเนื้อดูค่าแป้งเลยเนี่ยก็ไล่ดูนะดูเนื้อดูค่าแป้งดูความแห้งดูผิวพรรณและดูธรรมชาตินะครับโอ้ปึ๊กปักนะครับปึ๊กปักเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับค้างให้ดูถึงมวลสารค่าแป้งนะครับนะความเก่านะผมค้างให้ดูเนี่ย โอ้โหมวลสารด้านหลังไหมเคยเห็นไหมละอองขาวๆว่าเป็นเม็ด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 นะพี่นะละอองขาวๆเลยนะเป็นเม็ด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 เลยพี่ นะครับเป็นเม็ดเลยนะเอางี้แล้วกันพี่หมายเลข2 200 บาทนะครับใส่ถุงแล้วเขียนราคาไว้ให้นะครับพี่จ๋าใส่ถุงแล้วผมเขียนราคาไว้ให้นะพี่นะหมายเลข2 นี่ครับหมายเลข2 200 บาทนะครับองค์ละ200พี่ใส่กันรัวๆมันเลยนี่ครับใส่กันรัวๆมาเลยพี่นี่ครับเส้นด้ายนะครับโอ้นี่ปึ๊กปักเลยนะครับเส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับพี่ดูเนื้อแล้วกันพี่นะเนื้อเร้าใจขนาดไหนนะครับอย่าเนื้อเร้าใจขนาดไหนนะครับสำหรับเส้นด้ายบางขุนพรหมบางเจี๊ยบนะครับบางเจี๊ยบนะครับเนื้อนี่ปึ๊กเลยนะครับหมายเลข3แล้วกันพี่ นะพี่จ๋าหมายเลข3แล้วกันพี่เอา200 บาทนะครับพี่จ๋าหมายเลข3นะผมบอกแล้วสมเด็จองค์ละ200นะครับนะให้รัวเลยนะครับให้รัวเลยพี่นะสมเด็จองค์ละ200 บาทนะพี่นะอันนี้หมายเลข3นะครับจัดไปพี่ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ที่4นะครับก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่นะพิมพ์ที่4เกตทะลุซุ้มไหมนะครับนะแต่ทรงแบบนี้เป็นพิมพ์ที่4แน่นอนนะพี่นะนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนื้อหาด้านในนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายพี่แก่ตังอิ้วในพี่นะแก่ตังอิ้วนะครับดูเนื้อหาเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อหาคาบความเก่านะครับและมวลสารนะ เนื้อหาคาบความเก่าและมวลสารนะครับองค์นี้แบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหเก่าลึกปึ๊กปักเลย นะครับพี่เก่าลึกจริงนะธรรมชาติเลยเดิมๆนะหมายเลข4 200 บาทนะครับ ใส่กันยาวๆไปเลยนะครับใส่กันยาวๆไปเลยหมายเลข4นะครับ200 บาทนะครับหมายเลข4 200ครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับนะองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะความเก่าความแห้งเนื้อที่แกร่งและมีความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่าความแห้งเนื้อที่แกร่งและมีความเป็นธรรมชาติโอ้ไม่จัดก็ไม่ได้เลยจะเจอเนื้อเนี่ยใช่ไหมถ้าเจอเนื้อนี้ไม่จัดก็ไม่ได้ดิพี่นะครับคราบความเก่าความแห้งความเดิมและความเป็นธรรมชาติ นะครับจัดไปพี่นะครับนะเอาไป ในพี่นะ200 บาทนะพี่หมายเลข5นะครับนะเดี๋ยวใส่ซองได้เขียนราคาไว้ให้นะครับใส่ซองได้เขียนราคาไว้ให้ครับพี่นะครับหมายเลข5นะครับหมายเลข5นะเอา200 บาทนะครับเอาละพี่ไปกันต่อนะครับสำหรับต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นฐานแซมนะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นฐานแซมเนื้อก้นคกนะครับพี่ดูเนื้อนะเห็นไหมดูโซนเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อก้นคกนะฐานแซมครับพี่นะครับเนื้อเป็นก้อนเลย นะครับพี่จ๋าเนื้อเป็นก้อนเลยพี่ฐานแซมนะ พี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อเป็นก้อนเลยเนี่ย นะครับเนื้อก้นคกพี่นะครับเนื้อแบบผูยโซนแบบเนาะโซนตุ๊บตับเลยพี่นะครับจริงๆนะโซนตุ๊บตับเลยพี่นะครับสำหรับฐานแซมนะ นะครับก้อนเป็นก้อนนะครับก้อนเป็นก้อนเนื้อเป็นเนื้อเลยโอ้โหดูเห็นไหมเอา200พี่หมายเลข6นะครับหมายเลข6นะ200 บาทนะครับจัดไปนะครับเอาจัดไปนะครับอย่าให้เสียเลยหมายเลข6เอาไป200นะครับหมายเลข6ครับพี่นะครับต่อไปครับพี่นะครับน่าจะเป็นช่างหลวงสิทธิการครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่เหลือเกินนะครับพิมพ์ใหญ่เหลือเกินโซนเนื้อแบบปึ๊กปักเลยอะดูดิ นี่ดูหมายเลข7นี่แบบคุ้มค่าพี่คุ้มราคาดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมอกก็บอกนะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะพี่นะหมายเลข7นะครับดูโซนเนื้อได้พี่นะครับโซนเนื้อไม่เอาแบบทั่วไปนะครับนะพี่จ๋าโอ้โหโซนเนื้อไม่ใช่แบบทั่วไปเนื้อไม่เป็นก้อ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 นเลยใสหนึกนุ่ม นะครับองค์นี้หมายเลข7ครับพี่นะครับหมายเลข7เอาไป200 บาทนะครับหมายเลข7ของเราเบาๆแน่นอนหมายเลข7ของเราเบาๆแน่นอนครับพี่นะครับหมายเลข7เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองนะ นะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาพี่นะครับหมายเลข7นะครับหมายเลข7 200 บาทนะครับหมายเลข7 200ครับพี่นะครับหมายเลข8องค์นี้เนี่ยนะครับนะแม่องค์นี้มีร่องรอยเหมือนเขามีอะไรครอบเลยนะใช่ไหมเนี่ยดูดิ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันพี่นะเป็นพระสมเด็จนะนี่ได้มาแบบนี้เลย แปลกๆดีเหมือนกันนะครับแปลกๆดีเหมือนกันพี่แล้วพิมพ์แบบนี้ทั่วไปไม่มีนะเคยเจอไหมพิมพ์แบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอพี่นี่เป็นองค์แรกนะเหมือนก็มีห่มจีวรด้วย เห็นไหมเหมือนก็มีร่องรอยการห่มจีวรแล้วมวลสารจัดมากนะครับนะมวลสารจัดมากครับพี่นะเป็นเม็ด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 นะใครที่ชื่นชอบหรืออยากจะสัมผัสกับองค์นี้นะครับจัดได้เพียง200 บาทครับพี่หมายเลข8นะครับอันนี้น่าจะเป็นตะไบทองนะเนี่ยเป็นเศษตะไบเห็นไหมคาบๆเนี่ยเห็นไหมเป็นเหลี่ยมๆแหลมๆเนี่ยเศษที่ฝังอยู่เนี่ย นะหมายเลข8ครับพี่นะครับหมายเลข8เอา200 บาทนะครับอันนี้เป็นหมายเลข8นะนี่ครับหมายเลข8พี่นะ200 บาทนะครับผมว่าราคาแบบ นะราคาได้เรื่องราคาได้เรื่องหมายเลข8 200หมายเลข9ครับพี่นะครับนะพิมพ์ลึกนะโอ้โหพิมพ์ลึกอกกระบอกนะครับนี่เลยพี่นะวัดระฆังนะครับเป็นโซนเนื้อตุ๊บตับพิมพ์ลึกอกกระบอกนะครับหลวงสิทธิการเนี่ยพี่นะครับพี่จ๋าหลวงสิทธิการเนี่ยพี่นะพิมพ์ลึกอกกระบอกเนื้อด้านหลังใสอย่างกระเบื้องนะพี่จ๋าเนื้อด้านหลังใสอย่างกระเบื้องนะครับเนื้อสวยนะพี่จ๋าเนื้อสวยนะ200 บาทนะครับองค์นี้หมายเลข9นะ นะครับหมายเลข9นะ200 บาทนะครับใส่ซองได้เขียนราคาไว้ให้พี่นะครับไม่ต้องกลัวผิดองค์นะครับผมเขียนหมายเลขติดไว้ให้นะครับเขียนหมายเลขติดไว้ให้นะครับยังไงก็ถูกองค์แน่นอนนะครับหมายเลข10สุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะพี่ดาวพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับพี่ดูฐานสิงห์เนี่ย พี่ดูฐานสิงห์ดูเนื้อดูค่าแป้งเนี่ย นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับเห็นไหมพระถูกพิมพ์นะครับฟอร์มพระวงแขนนะครับฐานดูเสดูฐานสิงห์เนี่ยนะครับแหมเขาเรียกอะไรนะครับนะงอนเชาะเลยไหมนะครับดูดิฐานสิงห์สวยมากเลยดูเนี่ยพิมพ์วัดระฆังนี่ พระกดพิมพ์นะครับนี่คือพิมพ์วัดระฆังนะเนื้อเป็นก้อนเลยนะ เห็นไหมพี่นะครับเนื้อเป็นก้อนเลยนะ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันพี่นะครับจัดได้นะราคาเบาๆนะครับจัดได้นะราคาเบาพี่หมายเลข10รายการสุดท้ายนะ200 บาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนพี่ๆสามารถสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยพี่นะครับนะนี่เลยพี่เบอร์โทรติดต่อ 0808985039 นะครับสายด่วนสายตรงมาได้เลยพี่นะเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ